สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องน้อยๆของเจ๊ตาพารวยค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อมื้อนี้ก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนา ประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงวันที่ 25 849 68 ของเจ๊ปากแดงหลุดไปเด้อค่ะ เอฟซี เอฟซีเจ๊ปากแดง ขอโทษขออภัยแทนเจ๊เพิ่นเด้อค่ะ ที่แนวทางของเพิ่นหลุดไปเนาะ วันที่ 23 ไป มาตัวหนึ่งค่ะ มาตัวหนึ่ง สองตัวหนึ่งตัวเนาะ เข้าไป 4 วิ่งรูดค่ะ วันที่ 21 ก็เข้าตัวหนึ่งค่ะ เข้าไปวิ่งรูด 18 วันที่ 18 หลุดไปของเจ๊ปากแดง ช่วงนี้ก็หลุดอยู่เนาะพี่น้อง 16 สามสี่งวดค่ะ ให้เบิ่งให้ชัดเจน เอฟซีเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะ แนวทางใหม่มาแล้ว มาลุ้นกันเนาะกับเจ๊ปากแดง กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะ เอฟซีเจ๊ปากแดง แนวทางใหม่ของเพิ่นไปต่อวันที่ 28 เนาะค่ะ 28 เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่ง ไปต่อกับเจ๊ปากแดงค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 7 กับ 2 สองตัวสี่หาง 72 73 26 25 เบิ้ลก็จะมี 77 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 725 762 772 วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ เด่นเท่ากันไม่มีรองเนาะ ของเจ๊ปากแดง 7 กับ 2 เนาะค่ะ สองหางค่ะ สองตัว 72 26 สามตัวหนึ่งหาง 72 762 เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่น ไปลุ้นกันต่อเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อกับเจ๊ปากแดง ไปต่อค่ะ ล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลค่ะ เข้าไปบนเนาะ เป็นตัวกลับเนาะค่ะ เข้าไปเป็นตัวกลับ เป็นตัวกลับ 94 49 เนาะค่ะ 849 บน 68 68 ล่าง บน 49 ของเพิ่นออกตัวกลับเนาะค่ะ ออก 94 ของล็อกเทียนทะเลเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา ให้เบิ่งประวัติจักหน่อยค่ะ ให้ดูประวัติ 21 ก็เข้าแต่วิ่งรูดเนาะ เข้าไปหนึ่งตัว สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ ประวัติของล็อกเทียนทะเล มีเอฟซีเพิ่นนั่นคอมเมนต์เข้ามา ส่งเข้าในกลุ่มของล็อกเทียนทะเล ส่งอันเก่าเข้าไป เพิ่นก็ดีดี กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เพิ่นว่าเจ๊ตา ขอวันที่ 25 แน่ ส่งผิดเนาะ เจ๊ตาเอาเข้าไปในกลุ่ม เพิ่นก็ทักมาบอกเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าไปบอกในกลุ่มว่าส่งเข้าผิด ผิดวัน <laughs> เอาอันเก่า เอาอันเก่าเข้าไปในกลุ่ม ลงแนวทางในกลุ่ม ให้เอฟซีทั้งในกลุ่มเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกเอฟซี เอฟซีเจ๊ตาใจดีค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ขาดช่วงไปน้อยหนึ่ง เอฟซีเพิ่นบอกของล็อกเทียนทะเลวันที่ 23 เด้อเจ๊ตา ขอวันที่ 25 ว่าซั่น กราบขอบคุณหลายๆ เอฟซีผู้ใจดีเนาะค่ะ ผู้น่ารัก มาเบิ่งตัวใหม่ค่ะ เบิ่งตัวใหม่ ล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลเพิ่นให้มาแล้วค่ะ ไปลุ้นกันใหม่เนาะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 7 กับ 1 ค่ะ สองตัวสี่หาง 71 70 16 18 เบิ้ลจะมี 77 กับ 11 ค่ะ สามตัวสามหาง 170 718 117 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่น 7 รอง 1 เด้อค่ะ ล็อกเทียนทะเล เด่น 7 รอง 1 สองตัวนี่กะสองหางค่ะ เพิ่นเน้น 71 กับ 18 ค่ะ สามตัวสองหางเนาะ 718 117 ค่ะ ของล็อกเทียนทะเล แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็เอฟซีค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ มากดไลค์กดแชร์เนาะ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ติเพื่อก่อค่ะ น้อมรับคำติชมเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าคลิปใหม่ๆของเจ๊ตาลงไปจะได้บ่พลาดเนาะพี่น้อง จะได้เห็น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ ถ้าเห็นเบอร์โทรเป็นบางคลิปกะเข้ากลุ่มค่ะ เข้ากลุ่ม เก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็แอดไลน์ไป เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ เอาเข้ากลุ่มฟรีเนาะ นี่จะเป็นของ อ.เพชรค่ะ ประวัติ อ.เพชรวันที่ 25 849 บน 68 ล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ เพิ่นยังเข้าตัวหนึ่งอยู่เด้อค่ะ อ.เพชรยังบ่ทันหลุดเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง 23 หลุดไปค่ะ 25 กะมาตัวหนึ่ง 21 ก็มาตัวหนึ่งเนาะ วันที่ 18 เพิ่นก็เข้าไป 96 69 เนาะค่ะ เข้าสองตัวอยู่ อ.เพชรค่ะ ประวัติ ให้เบิ่งจักหน่อย อ.เพชร เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชร แนวทางใหม่วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่ 28 2 ทุ่มครึ่ง แนวทางใหม่ของ อ.เพชร ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ ชอบเฮาก็จัดไปเนาะค่ะ วิ่งรูดของ อ.เพชรค่ะ มี 8 กับ 5 สองตัวสี่หาง 85 84 51 52 เบิ้ลจะมี 88 กับ 55 ค่ะ สามตัวสามหาง 852 584 858 ค่ะ วิ่งเพิ่นท่อกันค่ะ เด่นเท่ากันไม่มีรองเนาะ 8 กับ 5 วงกลมให้ 8 กับ 5 ค่ะ สองตัวค่ะ เพิ่นเน้นสองหาง 85 52 สามตัวนี่สองหางค่ะ 852 858 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชรเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเป็นของใคร ช.ชัยชาญ ช.ชัยชาญนี่เข้าไปล่างค่ะ กอดข้อกันมาวิ่งรูดสองตัว 86 68 เนาะ ล่างออก 68 บน 849 86 ออกตัวกลับค่ะ แต่ว่าตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นอยู่เนาะ ตัวเน้นเพิ่นค่ะ วงกลม 86 ล่างออก 68 เนาะ มีไผได้ไผตามนำ ช.ชัยชาญบ่เนาะค่ะ เอฟซี ช.ชัยชาญ มีประวัติเพิ่นค่ะ ช.ชัยชาญ ถ้าได้ก็ดีใจนำเนาะ หลุดไปสองงวดติดเด้อค่ะ สามงวด มาเข้าวันที่ 25 เนาะ ชัดเจนค่ะ ชัดเจน หลุดคือหลุด หลุดแล้วหลุดเลยค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีค่ะ ถ้าแนวทางหลุดไปเนาะ ของหลายๆ เซียน ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นค่ะ แทนผู้เจ้าของแนวทาง ขออภัยแทนหลายๆ เซียนเนาะค่ะ ถ้าหลุดไป ถ้ามีไผตาม ถ้าแนวทางเพิ่นเข้า ถ้าโชคดี ถ้าหมานๆ กันก็ดีใจนำค่ะ ดีใจนำ ถ้ายังบ่ทันตามบ่ทันได้ก็ไปต่อค่ะ ไปต่อ นี่จะเป็นของ ช.ชัยชาญเนาะ วิ่งรูดเพิ่น 5 กับ 6 ค่ะ แนวทางใหม่เพิ่น 5 กับ 6 สองตัวสี่หางค่ะ 56 57 61 62 เบิ้ล 55 กับ 66 ค่ะ สามตัวสามหาง 561 675 565 ค่ะ วิ่งรูดท่อกันค่ะ 5 กับ 6 สองตัวสองหาง 56 61 สามตัวสองหางค่ะ 561 565 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ